สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ทิศในการเสริมดวงนะครับตามหลักวิชาฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับโดยการใช้ผ่านแอปพลิเคชันของเรานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตอนที่ห้าแล้วนะมาลองดูกันว่าการใช้ทิศเนี่ยมีเทคนิคยังไง ลึกลับซับซ้อนนะแล้วก็มากกว่าที่คุณหลายๆคนเข้าใจนะครับมาลองดูกันว่าผมใช้ยังไงและในแอปเราเอาไปดูตรงไหนใช้แบบไหนก็มาลองติดตามกันดูนะครับเหมือนเดิมนะครับว่าในแอปของเราเนี่ยเราจะใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของทุกคนเนี่ยมาคำนวณเนาะพลังงานที่เราขาดในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาที่เราขาดพลังงานธาตุไหนมันก็จะสามารถรู้ได้ว่าเราต้องเสริมธาตุนั้นเพื่อให้เกิดความสมดุลนั่นเองนะฮะทิศเป็นหนึ่งในเรื่องที่สามารถเติมพลังงานที่เราขาดได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นแค่แปดทิศเบสิกพื้นฐานเท่านั้นเองเนาะมีทิศเหนือใต้ออกตกตะวันออกเหนือเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตกเหนือตกใต้แบบนี้แหละนั่นนะครับแต่ละทิศเนี่ยล้วนแล้วแต่มีพลังงานที่แตกต่างกันนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเข็มทิศเนี่ยมันจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าต้องหมุนไปทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศเหนือเท่านั้นเพราะพลังงานแต่ละทิศมันไม่เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับดวงของเรานั่นแหละเราก็จะมีพลังงานทิศที่ต้องการแตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนก็จะมีพลังงานทิศที่ต้องการเหมือนกันทั้งชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเหตุผลเพราะว่าวันที่เราเกิดเรามีพลังงานที่เราจำได้ตอนที่เราเกิดซึมซับเข้าไปในตัวเราตั้งแต่วันแรกที่เราหายใจซึ่งพลังงานนั้นนะส่วนใหญ่แล้วไม่สมดุลมักจะขาดพลังงานธาตุใดธาตุหนึ่งเนาะพอมันไม่สมดุลชีวิตก็จะติดขัดตกต่ำย่ำแย่นั่นเองนะฮะแล้ววันเกิดเรามีวันเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะเราไม่มีวันเปลี่ยนใช่ไหมครับวันเกิดเนี่ยมันสามารถคงที่อยู่ตลอดไปอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าพลังงานที่เราจำได้เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนพอมันไม่เปลี่ยนนั่นแปลว่าพลังงานที่เราขาดมันก็จะไม่เปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับเราจะขาดพลังงานธาตุใดธาตุหนึ่งไปตลอดจึงเป็นเหตุเดียวกันที่สีเสื้อเราไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่ว่าจะทางจีนทางไทยเหมือนกันนะสีเสื้อเราเราชอบสีเสริมเนี่ยคล้ายๆเดิมอยู่ไม่กี่โทนไม่กี่สีเท่านั้นเองเหตุผลเพราะว่าเราต้องการพลังงานตรงนั้นมาคอยเสริมอยู่ตลอดตลอดนั่นเองทั้งชีวิตนะครับเช่นเดียวกันกับทิศเราก็ยังคงต้องการพลังงานที่เราขาดอยู่ตลอดทั้งชีวิตไม่มีวันเปลี่ยนเพียงแต่ว่าในหนึ่งคนเนี่ยเราอาจจะชอบได้หลายทิศไม่ได้ชอบได้แค่ทิศเดียวเท่านั้นนะครับเราอาจจะชอบบางคนมีสองทิศบางคนมีสามทิศบางคนมีห้าทิศได้เลยนะครับซึ่งแต่ละทิศจะเสริมแตกต่างกันด้วยนะครับสำหรับแอปของเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่าดวงวันนี้เนี่ยมันจะคำนวณเป็นรายวันให้มันก็จะรู้ว่าวันนี้พลังงานเป็นพลังงานแบบไหนและเป็นพลังงานที่ดีกับดวงของท่านหรือเปล่าเฉพาะบุคคลนะแต่ละคนเนี่ยวันเดียวกันอาจจะได้คะแนนไม่เท่ากันพลังงานไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทิศที่เสริมตรงนี้ที่เราคำนวณให้ในแอปนะครับจะเป็นทิศที่เอาไว้เสริมให้นะครับในกรณีที่ ดวงเราดีอ่าวันไหนคะแนนคุณสีเขียวสีเหลืองแปลว่าดวงคุณดีนะวันนั้นเนี่ยพลังงานดีนะพลังงานเสริมคุณนะดังนั้นแอปจะคำนวณทิศที่ถ้าใช้จะยิ่งเสริมเข้าไปอีกส่วนวันไหนที่คะแนนคุณน้อยหรือพลังงานวันนั้นไม่ค่อยดีไม่เสริมดวงเราเนี่ยแอปจะคำนวณทิศที่แก้มาให้ที่ทำให้พลังงานที่แย่ของคุณในวันนั้นเนี่ยมันทำร้ายคุณได้ยากขึ้นอ่าแล้วมีโอกาสเปลี่ยนเป็นคะแนนบวกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่กำลังกังวลว่าโอ้โหวันบางวันคะแนนน้อยจังคุณลองเอาสีเสื้อหรือลองเอาทิศที่คำนวณให้ในแต่ละวันไปใช้ก็จะได้รับคะแนนที่เพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะส่วนวิธีการใช้ทิศนะครับคลิปนี้ทำยังไงไม่ยากเลยนั่นเองนะครับหลักการก็คือว่าถ้าคุณต้องการทำอะไรสำคัญสำคัญในวันใดวันหนึ่งเช่นวันนี้ก็ได้คุณก็ลองเปิดแอปพลิเคชันประจำวันขึ้นมาเนาะแล้วก็ลองดูว่าเขาคำนวณมาให้ว่าคุณต้องใช้ทิศประจำวันเนี่ยเป็นทิศอะไรยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าคุณต้องการทิศเหนือคุณสามารถทำได้หลายวิธีมากวิธีแรกเช่นหากคุณนัดลูกค้าก็พยายามไปก่อนเวลาและก็เอามือถือเนี่ยเปิดโปรแกรมเข็มทิศเลยลองหมุนดูว่าตรงไหนคือทิศเหนือเนาะให้คุณหันหน้าไปทางทิศเหนือนั่นเองนะครับนี่คือวิธีที่ง่ายมากเลยไม่ว่าจะคะแนนน้อยคะแนนมากใช้วิธีนี้โอกาสในการสำเร็จจะสูงขึ้นหรือแม้แต่ง้อแฟนก็ใช้ได้จริงไหมนัดแฟนเที่ยวอ่าจีบใครอยู่กำลังสนใจใครอยู่อยากให้ตัวเองเป็นที่สนใจอยากให้ตัวเองเป็นโดดเด่นอยากให้ตัวเองเป็นที่น่าจดจำอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกหันหน้าไปทางทิศที่วันนั้นเขาแนะนำประจำวันขึ้นมาได้เลยนั่นเองนะครับหรือในกรณีที่สองคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ว่าอ่าเราโทรง้อแฟนเราคุยโทรศัพท์เนาะหรือเราจะปิดการขายผ่านโทรศัพท์ก็ให้คุณหันหน้าไปทางทิศที่เขาแนะนำนั่นเองนะครับสมมติเขาต้องการทิศเหนือก็หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ยืนคุยโทรศัพท์หรือแม้แต่คุณสามารถใช้พัดลมก็ได้ตั้งไปในทางทิศที่เขาแนะนำแล้วให้เป่าเข้ามายังตัวคุณเช่นเขาแนะนำทิศเหนือคุณก็ตั้งไว้ที่ทิศเหนือเนาะแล้วก็หันหน้ามาทางคุณเป่าพลังงานจากทางด้านเหนือเนี่ยเข้ามาทางคุณนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ได้ผลอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหสามารถทำแบบนี้แล้วจะได้ความสำเร็จยิ่งใหญ่มันได้ผลทีละนิดทีละหน่อยครับแต่ถ้าทำทุกวันทำต่อเนื่องทำเป็นประจำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราสะสมพลังงานดีๆเข้าตัวของเราอยู่เป็นระยะระยะนั่นเองนะครับเพราะว่าวิชาฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของพลังงานเนาะดังนั้นการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราทำเป็นนิสัยเติมพลังงานทุกวันนอกเหนือจากนี้ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกเช่นคุณอาจจะใช้วิธีนัดลูกค้าไปยังร้านอาหารร้านคาเฟ่หรือร้านต่างๆเนี่ยทางทิศที่เขาแนะนำของบ้านที่คุณอยู่นั่นเองไม่ว่าบ้านคุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะคุณก็ลองดูว่าร้านอาหารหรือคาเฟ่หรือสถานที่ที่คุณจะนัดลูกค้าเนี่ยมันอยู่ทางทิศที่เขาแนะนำไงเช่นเขาบอกว่าทิศเหนือใช่ไหมคุณก็ลองหาทางทิศเหนือของบ้านว่ามีคาเฟ่อะไรอยู่โซนที่อยู่ทางเหนือของที่บ้านคุณก็จะช่วยเสริมได้ด้วยนะ อ่าเราใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นัดคนที่เรารักนัดคนที่เราอยากจะให้เขาประทับใจ อยากให้เขารักเราอยากแก้ปัญหาต่างๆนะครับก็นัดทางทิศเหนือของบ้านอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับเราก็อาจจะทำทุกอย่างรวมกันเลยก็ได้เช่นใส่สีเสื้อที่แนะนำนัดร้านที่อยู่ทางทิศที่เขาแนะนำหันหน้าไปทางทิศที่แอปเขาแนะนำและก็สามารถทำทุกอย่างรวมกันก็ยิ่งส่งรับพลังงานเล็กๆน้อยๆเนี่ยเล็กนิดหน่อยๆหลายๆอย่างเข้ามามันก็กลายเป็นพลังงานที่เยอะขึ้นได้ก็จะสามารถส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายโดยการใช้พลังงานทิศนั่นเองนะครับหรือแม้แต่จะตื่นเช้ามานั่งสมาธิสักห้านาทีสิบนาทีโดยหันหน้าไปทางทิศที่แนะนำก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับอยากทำอะไรก็ได้ครับที่เราได้หันหน้าไปเจอกับทิศนั้นเป็นระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะนานเกินกว่าสิบนาทีสิบห้านาทีขึ้นไปยิ่งดีเลยนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราใช้ในการเลือกทิศนั่งรายวันนะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าควรจะนั่งหันหน้าทำงานโต๊ะทำงานเนี่ยไปทางทิศไหนหรือหัวเตียงไปทางทิศไหนนะครับไม่แนะนำให้ดูตามรายวันเพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศได้ทุกวันจริงไหมอย่างที่ผมบอกไปทิศรายวันตรงนี้มันเป็นทิศที่เอาไว้แก้บ้างเอาไว้เสริมบ้างมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง สองสาม ทิศขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบทิศอะไรใครที่อยากที่จะรู้ว่าแล้วควรจะหันหัวไปทางทิศไหนหันหน้าไปทางทิศไหนนะครับมันก็จะมีบอกอยู่ในอีกข้อมูลชุดหนึ่งเนาะคือข้อมูลผูกดวงนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่เอาไว้ลื้อดวงคุณออกมาว่าคุณควรใช้ทิศไหนอะไรยังไงไม่มีวันเปลี่ยนเลยนะครับตลอดชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะอยู่ในอีกแพ็กเกจหนึ่งอันนั้นอาจจะใช้ในการเลือกหัวเตียงเลือกทิศได้นะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยสำหรับแอปนะในส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ใช้แบบนั้นเอามาใช้แก้ปัญหารายวันใช้ทีละวันใช้แต่ละวันไม่เหมือนกันอย่างนี้จะดีกว่าเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับในแอปนี้นะครับยังมีอีก part หนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษในการตั้งของบางอย่างที่ทำให้กระตุ้นโชคและก็ทำลายโชคร้ายได้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดไปนั่นเองนะครับและเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคพิเศษในการตั้งของชิ้นนี้ว่าตั้งตรงไหนทิศไหนตั้งอย่างไรแล้วเราจะใช้ร่วมกับแอปยังไงนะครับเพื่อให้แก้ดวงของเราเพื่อให้ทำลายสิ่งไม่ดีออกไปได้จากดวงเราได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามได้เลยสำหรับใครที่อยากรู้นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ก็จบเรื่องเกี่ยวกับทิศจริงๆแล้วสามารถใช้ได้อีกเยอะแยะนะครับเรื่องทิศเนี่ยเราสามารถมีลูกเล่นได้อีกมากมายนะครับแต่ว่าอาจจะต้องลง detail มากขึ้นอาจจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของคุณเนี่ยมากขึ้นในลำดับถัดไปนะครับก็สามารถติดตามใน อี พี ต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆในการใช้แอปของเรานะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าทุกคนที่ซื้อแพ็กเกจต่างๆนะครับจะได้ใช้ได้อย่าง maximum ของฟีเจอร์ที่ผมออกแบบมาให้นะครับจริงๆสิ่งที่ผมออกแบบมาให้เนี่ยเทคนิคเยอะมากแต่ว่าจะทยอยทำมาสอนใช้ให้เราเอาไปเป็น guideline เอาเอาเป็นหลักนะครับในการดำเนินชีวิตแล้วก็แก้ไขนั่นเองนะครับอย่างไรก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวแล้วสวัสดีครับ